สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเราช่องพังสมหวังนะครับ วันนี้นะครับผมนะครับ ควาญไปแห่งานมา พ่อควาญก็มาบ้านเลย มาเที่ยวสงกรานต์ที่บ้านก่อนนะครับผม มาก็โอ้ แห้งแล้งนะครับ นี่นะครับพี่ๆ นะครับผม แม่ๆ นี่ ดูกอไผ่ กอไผ่แทบไม่มีใบนะครับ ร้อน ร้อนครับ 40 องศา 41 เมื่อวาน 41 นะครับ มา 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 เดินมา มา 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 มาเร็ว มา เดิน มาเร็ว มา เดี๋ยววันนี้ไปผูก ไปล่ามให้เล่นน้ำสระ เพราะว่าแดดร้อนครับ มา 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 สมหวังมา เดินมา เดินมา โอ้ย นะครับผม แห้งจริงเลย ดูหญ้านะ เดินมา มา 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 บ้านสมหวังแห้งแล้งจริงเลยครับ โอ้ หน้านี้ก็แล้งแล้งครับ เวลาหน้าน้ำท่วมก็ท่วมท่วมครับ ท่วมแบบ ดูต้นไอ้ เดินมา มา มา เดินไปไหนหนูฮะ ฮะ สมหวังก็เดินตามมา มาเล่นน้ำตรงนี้แหละครับผม มา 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 นี่นะครับ เดี๋ยวเอามาให้เล่นน้ำสระนี่แหละ ให้เขาเล่นน้ำ โอ้ พอดีเลย เดี๋ยวเราจะขุด เราจะขุดอันนี้ เราจะขุด ถอย ถอย ไปไหน สมหวังไปไหนครับ สมหวังไปไหนครับ ถอยมา ถอย เดินมานี่ ไปไหนอีก ถอยมา ถอย นี่ สมหวัง ถอยมา มือต้นหน้าหนู ถอย เอ๊ะ แน่ แน่ อย่าดึง นะครับผม เดี๋ยวพ่อควานผูกก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ล่ามไว้เสร็จแล้วนะครับผม นี่ก็ยาวนะครับ ให้เขาได้เดินมากินน้ำนะครับผม อันนี้เขาไปกินอยู่ข้างบน ผูกเชือกแบบยาวๆนะครับ ผูกเชือกเอา ก็จะประมาณนี้นะครับผม ที่บ้าน <laughs> แม่นามูลนะครับ อันนี้ก็จะให้เขาลงเล่นตอนกลางวัน เพราะว่าแดดร้อนเนาะ ครับ ร้อน จะประมาณนี้นะครับ ไปแล้ว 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 นะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับผม ช่องพังสมหวังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามนะครับ เดี๋ยวล่ามไว้นี่แหละ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกตอนเที่ยงนะครับ ให้เขาได้เดินกินหญ้ากินตอข้าวตอฟางนะครับ ที่บ้านก็มาพักบ้านสงกรานต์นะครับผม นะครับ เดี๋ยวก็พาไปเที่ยวใหม่นะครับ ผมก็วันนี้ก็มีคลิปมาให้ดูนะครับผม กับบรรยากาศที่บ้านนะครับ ฝากพี่ๆแม่ๆนะครับผม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ